กลอนกานท์จากบ้านไทย บทนี้ชี้ให้เห็นบ้านไทยเด่นงามจับตา ไม้หอมชื่อนาสา แต่ด้อยค่ากว่าคุณธรรม คำเชื่อมคำอุทานมีมานานแต่บากบั่นไพเราะรู้เลือกสรรงานประพันธ์อ่านอย่างไร ครอบครัวของเรามีคุณพ่อคุณแม่คุณย่าน้องหญิงและผมไผ่งาม เป็นครอบครัวคนไทยเชื้อชาติไทยสัญชาติไทย มีความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์และหวงแหนแผ่นดินไทย สำรวจดูแล้วก็ไม่มีอะไรที่บอกว่าไม่ใช่คนไทย แต่เพียงแต่ว่าคงไม่มีโอกาสได้อยู่บ้านไทย เพราะคุณพ่อได้ซื้อบ้านจัดสรรอยู่กลางเมืองไว้หลังหนึ่ง โดยให้เหตุผลว่าสะดวกที่จะเดินทางไปทำงานและรับส่งผมกับน้องที่โรงเรียน แต่ความใฝ่ฝันที่จะไปอยู่ไปนั่งไปนอนไปเล่นในบ้านไทยก็ยังมีอยู่ในความคิดคำนึง และแล้วโอกาสก็มาถึงเมื่ออบต.ได้เชิญคุณพ่อคุณแม่ไปเป็นคณะกรรมการจัดงานวันครอบครัวสุขสันต์และเชิญคุณย่าเข้าร่วมพิธีรดน้ำผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ โดยใช้สถานที่อุทยานบ้านไทยซึ่งอยู่ในชุมชนไม่ไกลจากบ้านของเราเป็นสถานที่จัดงาน เมื่อเดินทางถึงบริเวณจัดงาน คุณพ่อแยกไปกลุ่มคณะกรรมการ คุณแม่ไปดูแลซุ้มต่างๆ ที่ตั้งชื่อไว้อย่างสอดคล้องจองตามทิศทางที่ตั้งของซุ้ม ได้แก่ วิถีบูชา อุษาอาคเนย์ เหมันทักพิน เชิดฉินหัตดี อัคนีประจิม คิมหันพายันเวท แวววับอุดร ประภัสสรอีสาน ผมและน้องเดินไปส่งคุณยายที่ ประรำพิธีรดน้ำผู้ใหญ่ ระหว่างทางเราเพลินตาเพลินใจกับดอกไม้สวยงามหลากสีสันตระการตา เมื่อลมพัดมาได้กลิ่นหอมชื่นใจ หอมจังเลยค่ะคุณย่า กลิ่นหอมจากดอกไม้อะไรคะ น้องหญิงถาม น่าจะหอมจากต้นแก้วโมกปีบจำปีและพิกุลจ้ะ คุณยายบอกพร้อมกับชี้นิ้วให้ดูต้นไม้ข้างหน้าที่ตั้งที่ต้นทางลม คุณย่าครับ ทำไมที่อยู่ข้างหลังเรานี่ไม่หอมบ้างเลยหรือครับ ผมถามด้วยความสงสัย บางต้นมีกลิ่นหอมแต่ไม่สามารถหอมทวนลมได้ มีแต่หอมตามลมเท่านั้น คุณย่าตอบ ไม่มีกลิ่นหอมอะไรที่หอมทวนลมได้เลยหรือครับ ผมยังไม่หายสงสัย มีเหมือนกัน ผู้ใดประกอบคุณงามความดี มีศีลธรรม มีความเป็นกัลยาณมิตร มีจิตใจเอื้อเฟื้อ จะ ช่วยเหลือและแบ่งปัน ผู้นั้นจะเป็นที่สรรเสริญของคนทั่วไป แม้เหล่าเทวดาก็จะแซมสรรเสริญด้วย เพราะถือได้ว่าผู้นั้นมีกลิ่นหอมแห่งศีล กลิ่นหอมแห่งธรรม เป็นกลิ่นหอมตามลมก็ได้ ทวนลมก็ได้ และเป็นกลิ่นหอมอบจะไม่มีวันจางหาย กลิ่นหอมของดอกไม้หอมชื่นใจให้หรรษารื่นรมย์สุขอุราติดนาสาชั่วครู่ยาม กลิ่นหอมแห่งศีลธรรมหอมเลิศล้ำทั่วเขตขาด ประกาศความดีงาม การปรากฏชื่อระบือไกล คุณย่าอธิบายประกอบกับท่องกาพย์ยานี11ให้ฟัง ขณะนั้นมีเสียงประชาสัมพันธ์แจ้งกำหนดว่าจะมีพิธีรดน้ำผู้ใหญ่ในช่วงบ่าย และต่อจากนั้นจะมีการประกวดนางสงกรานต์ ขอให้ผู้เข้าประกวดไปรายงานตัว คุณย่าครับ นางสงกรานต์มาเกี่ยวข้องกับวันปีใหม่ของไทยอย่างไร ผมถามข้อสงสัยที่ค้างใจมานาน งั้นไปที่นั่งใต้ต้นไม้กันก่อน คุณย่าบอกแล้วพาไปนั่งที่ใต้ต้นทองหลางใหญ่ใบดกหนาข้างบ้านไทยหลังหนึ่งในบริเวณนั้น แล้วเริ่มเล่าเรื่อง นางสงกรานต์เป็นธิดาของท้าวกบิลพรหม เมื่อพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ปีใหม่วันใด นางทั้งเจ็ดจะผลัดเปลี่ยนกันเชิญเศียรถอนท้าวกบิลพรหมผู้ล่วงลับไปสรงน้ำ เพื่อพรมเครื่องหอมด้วยความรักอาลัยและระลึกถึงบิดาอยู่มิเสื่อมคลาย นางสงกรานต์จึงไม่ใช่สัญลักษณ์แห่งความดุจเทพธิดาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความเป็นผู้มีจิตใจงามเปี่ยมด้วยความกตัญญูกตเวที ผู้คนซาบซึ้งการกระทำของนางสงกรานต์จึงนำมาปฏิบัติตามจนเกิดเป็นประเพณีสงกรานต์สืบมา คุณแม่มาอยู่นี่นี่เอง ผมมารับไประบำพิธีครับ เสียงคุณพ่อเรียกทำให้การเล่าเรื่องของคุณย่าต้องยุติลง หนูไปด้วยค่ะ จะไปดูนางสงกรานต์ที่แสนสวยและแสนดี น้องหญิงขอตามไปด้วย ผมจะขอนั่งเล่นนอนเล่นอยู่แถวนี้สักพักหนึ่งแล้วจะตามไปครับ ผมบอกกับคุณพ่อ ผมเอนกายนอนราบกลับมานั่งด้วยตัวยาวมือหนุนศีรษะ มองฟ้าเห็นเมฆขาวลิบๆ มองดูนกเกาะที่กิ่งไม้แล้วส่งเสียงคุยกันอย่างถูกคอ คิดถึงความรักของนางสงกรานต์ที่มีต่อบิดา ลมพัดกลิ่นหอมของดอกไม้โชยมาเป็นระยะระยะ ผมสูดกลิ่นหอมเต็มที่แล้วค่อยๆ ปล่อยลมหายใจออกเบาๆ จ๊ะเอ๋ พี่พลาย เสียงเด็กเรียก ผมเหลียวมองซ้ายขวาไม่รู้ว่าเด็กเรียกใคร เห็นแต่เด็กชายตัวอ้วนป้อมแต่งกายไว้ผมจุกยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เรียกพี่นั่นแหละพี่พลายงาม เด็กผมจุกยืนขึ้น พี่ไม่ได้ชื่อพลายงาม พี่ชื่อไผ่งาม ผมปฏิเสธ นั่นแหละ นั่นแหละ จะไผ่หรือพลาย จะไผ่งามหรือพลายงาม ก็พี่นั่นแหละ มาเถอะ ขึ้นไปบนบ้านกัน เด็กผมจุกเอ่ยชวน ยังไม่ทันตั้งตัว เด็กผมจุกก็พาผมขึ้นไปบ้านอย่างรวดเร็ว บ้านไทยที่ปรากฏต่อสายตาของผมช่างใหญ่โตมโหฬารอลังการงานสร้างจริงๆ ตะลึงเลยหรือพี่พลาย มาทางนี้ เด็กผมจุกพูดแล้วดึงตัวผมปลิวตามมือ ยังไม่ทันจะก้าวขาทันใดนั้นผมได้ยินเสียงแว่วหวานเจื้อยแจ้วขับเสภามาไกลๆ ตับแกะ ตับแกะ เสียงหนึ่งแทรกเข้ามา ผมมองไปหาที่เสียง มันอยู่ที่หัวเสากำลังจ้องมาที่ผมและทำท่าจะกระโดดลงมา อย่า อย่า ผมตะโกนสุดเสียง โครม เสียงน้ำสาดเต็มหน้า นอนหลับอยู่ได้ เขาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันแล้ว มาเร็ว เสียงน้องหญิงพูดอย่างสนุกสนานปนหัวเราะ พร้อมกับวิ่งตามน้ำที่สาดกระจาย ได้เลย ผมรีบวิ่งตาม